เอาอีกแล้ว
นี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปรี้ยงเข้าให้ไงล่ะ เอาเอาเอา เปรี้ยงเข้าอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้เลย
เอาลุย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 
เพื่อน
ไม่ยิงอะไรอ่ะ เหมือนยิงเล่นเลยเฮ้ย Spit Spitter Spitter โอ้โหกรด
รีบๆไปอันนี้เรา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กรดจ้ากรดจ้า
มาดิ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  กูมีผัวกูมีผัว กูมีผัว Don't shoot the car Don't shoot เดี๋ยวไปหายิงอย่าไปหายิง กูมีผัว
อย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิง
กูมีผัวนี่ผัวไม่ผมเลยนี่ไม่มีเปลี่ยน
อย่ายิงรถอย่ายิงรถ เอาละเอาละเอาละ
อืม คำพูดเสือ โอ้ย
เฮ้ย Charger Charger
ไหนวะ ไหนวะจะเจอไหนวะ ได้โปรดอย่างยิงฉัน
ไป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 
เก็บสัญญาอยู่ไหน
เอาเฮ้ย
คุณโอเค จะอยู่ได้ครับผมครับ
Smoker
ใครมันขำวะ
นั่นน่ะดิ เอ้ย เอายาฮิวไม่มีว่ะ มีแต่ไวอาก้า
ผมไม่เวไปไปไปกล้าแล้วมันยาอันนั้น
<laughs>
เฮ้ยข้างหน้าระวังแทงนะเว้ย ถ้ามี
จริง จริงเหรอ
ไม่มีหรอก
เอา
เดี๋ยวเจอ
หลอนแล้วเนี่ย เฮ้ย
นั่นไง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  ไม่มีปืนให้กูเลย
Boomer ว่ะ
โอ้ ซอมบี้วิ่งไปหากูแล้วครับ
เอ้ยมันมีคนเข้ามาแจมสองคนเลย
เป็น แล้วก็หมดก็เปิดสาธารณะ
อืม
เฮ้ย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 
เฮ้ย อย่าเอาอย่าโอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูไม่มีปืน
ไม่ได้ละ อย่างนี้ ซอมบี้เยอะเกิน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ปืนนี่ปืน
ลบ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 อุ้ยไฟไหม้
ไอปลาระเบิดไฟ
<laughs> ฮิวด่วน ฮิวด่วน
นี่สัตว์ สองควงมันด้วยเนี่ย ขากระเพกแล้วเลย
ตายแล้ว
เรื่องนี้มีขวานก็ตบอกับเก็บแบบ ขวานแค่โทษด้วยเดี๋ยวก็ เอาลูกโม่ดีกว่า
จัดดิ แล้วนั่นให้กดปุ่มอะไรอ่ะ
ไม่ให้ไปเปิด เอ้าใครเอายาไปก่อน ได้แล้ว วางที่ก่อน
เฮ้ย
เว้ยเอาเว้ยเอาไปเปิดได้ไปเปิดได้ เปลี่ยน O M สี่ดีกว่า
อืมเอา เอ็ม สี่ เรื่อยเหมือนกันเลย
ไปออกไป
เฮ้ย อย่าบังอย่าบัง
ออกไปดิมาดิให้เพื่อนคุมอยู่ตรงกลางแล้วเราค่อยมา นี่อะไรวะนี่อะไรวะ
เฮ้ยแล้วไม่ใช่มันมีคนแกล้งอ่ะแป๊บนึง
นี่ระเบิดแล้ว
แทงมาแน่ๆเลย
ระเบิดแล้ว ไม่มีแท้งไม่มีแท้งไม่มีแท้ง
โอเคเอ้ยอย่าบังใครบัง
มีแต่ซอมบี้ โอ้ยกูโดนยิง
<laughs> ช่วยด้วย
ฮันเตอร์เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไงขึ้นมาอีกเป็นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาขวานฟาดแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โห Boomer
อะไรเงี้ย
โอ้ยล้ม จะแตกเอ้ย
เขาบอกให้เตะใครเขาจะเตะคุณ เตะจุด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 ไม่ทำอะไรเลย
<laughs>
จุดจุด ไม่ช่วยเพื่อนเลย
จุดจุดเอ้ยจุดจุดเอ้ย
ดำไม่ดำมีขึ้นเลย
เพื่อนตายหมดแล้ว เอ้าแล้วปล่อยตายเหรอ
ไปตายแล้วมันได้เริ่มใหม่ ออกเกมแล้วไม่ต้อง เพื่อจะออกเกมไม่ทำตัวตายไม่โซอีบทมันเลยนะ
เออ อันนี้เริ่มใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เริ่มใหม่ตายมันก็ต้องเริ่มใหม่
โอ้โหมาแต่ไกลเลย
For this horse shit. Let's just hike the hell out of here. Sounds good.
มาดิ อ้าว
เยี่ยมไปเลย ไหนวะอาวุธ ลูกซอง โอ้แมว ไปลำนี้ผมจะไม่โดนคนแรกนะฮะไปดู
อืม
กล่องเลยเว้ย ไปแต่แรกให้มันผ่านหน่อย
Ready for this?
ช่วยอยู่
มา
เยอะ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 
โอ้โหโอ้โหญาติเยอะญาติเยอะ
ยิงเสิร์ฟก่อน อย่ายิงอย่ายิง
ป้าเขาให้
อย่ายิงเพื่อนอย่ายิงเพื่อนเลือดมันลดเลือดมันลด
อย่ายิงเพื่อน
วู้ ยิงมั่วมาก เฮ้ยหลัง
เฮ้ยหลัง <laughs> หลังเยอะอือนื้ออือฟาดฟาด
กูเป็น Reloading reloading ตรงนี้มี
Reloading
นี่ตรงนี้มีพวกคู่
เอาเด โอ
ขอโทษ
้
ขอโทษ
เครื่องบิน อ้าวเรียบร้อย
ผู้บินตกครับ เลื่อยว่ะเลื่อยยนต์ ก็เล่นนั่งเลย
เฮ้ยวางปืนพลุ
จะไปเลื่อย จะไปเลื่อยหลังวิบตรงนี้มีพยาบาลใครเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วผมจะไปเลื่อยหลังวิบ
วิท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 
ไหนวะ เงี้ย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 เอาใครยิง
โอ้ยไม่รู้ไม่ได้ยิง วิทแตกแล้วอย่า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 
เดี๋ยวเลื่อยเพื่อน
อย่า อย่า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 
เฮ้ยหมดยัง
เฮ้ยลงมา โอ้ยก็อือหือ
ไอ้
โอ้ย
ยำ
โอ้ยโอ้ย
ซอมบี้ อย่ามาใกล้เลื่อยครับเลื่อยผมแว้น
เอ้ย ตายละ
Behind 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 you
นี่ฮะ
โอ้
no โอ้โอ้ แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คเออไม่ใช่แจ็คกี้
ไม่รู้ยังไม่สูง ไปไปเฮ้ยโดนดึงอีกแล้ว
เอาเยอะเอาเยอะ
มันอยู่ข้างนอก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 
ตายแล้วมาตายแล้ว
เย็นมึง รอดอีก เอ้าใคร
เอ้า โทษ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  โทษโทษ กูหิวให้หิวให้เอามาเอามียาเปล่า
มี
โทษโทษโทษ
ไม่มันยังไม่หิวตอนนี้มันเร็ว้
โอ
ไปแล้ว อยู่แล้วอย่าไปหาอย่าไปอย่าไปเดินช้าๆเดินชุดดึกค่า
ไปเลย อย่ายิงรถ
กระโดดขึ้นไปเหยียบบนรถด้วย ไม่ทันแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าไปหาสนมัน
โอ้ย
โอ้ใครยิงถังระเบิด
โอ้ยโอ้ย ไก่ดำเนี้ย โอ๊ย
โอ้เออเออ ผมก็โดน hunter
ต้องรักษาต้องปฐมพยาบาลด่วนจี
ระวังแทง
มีแท้งใช่ไหม
อันนี้
<laughs>
ตอนถ่ายแม่งมาทุกรอบสัตว์ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เกิดอ่ะ
อืม
เอ้า
โอ้เฮ้ย
เดี๋ยวไปหา เอ้า
เอา
เอากูอีกแล้ว
เอา เฮ้ยเอาโดนแล้วโดนแล้ว แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ลุกขึ้นมาเอา ไปไป ลุกขึ้นมาเพื่อน
คนที่ไฟคอกใจ
กูรอด รอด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 ลุกขึ้นมาก่อนรอด
แบบนี้แบบนี้
โอ้ยไม่มียาไม่มียา
จอแดง จอ ดำ ตีกูอีกแล้ว ตีกูอีกแล้ว
โทษที
ตี ต้องยิงกัน
ไม่มียา ขอยาหน่อย
อืม
I need healing I need healing
อืม หัวเราะเยอะ
I need healing
ๆผมมีเรื่อยครับผมมีเรื่อย
อืมอืม I need healing
ว่าเตะหิว
อ๋อติดติดติด
ยิงไปแค่ ไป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 กดไปกด อายุเลยดิ
ขอขอยาหน่อย ขอยาหน่อย เอา
เพื่อนกดแล้ว ระวังมันพังกำแพง ระวังมันพังกำแพง อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่โดนพัง ระวังพังมันพังกำแพงออกมาจากกำแพงตรงนั้นไป
ระวัง
อยู่ตรงนี้ มันจะพังกำแพงข้างหลังเองเหรอ
เหรองั้นเราต้อง
อยู่ฝั่งนี้ สัตว์เพื่อนกูโดนทันเพื่อนล้มอีก
เอ้ยคนไทยนี่หว่า
น้องเดเกอร์
อ๋อ ไม่ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว มี
ไม่โอ้ไม่ไม่มียา
วิ่งด้วยกัน
ไม่มียา กูจะตายแล้วกูจะล้มแล้วเอือ
ซอมบี้ตบแรงกว่ากูยิงอีก แล้ว เดี๋ยวลงบินคนเดียว
ไม่ไม่ไม่
บินบิน
โอ้ยแจ็คกี้แจ็คกี้เอือ
จบแล้ว ไม่ถึงยังไม่ถึงไหนเลย
โอ้ เออ เอ้ย
Anyone is still alive?
Out here, they're immune, dead, or zombies. Well, how can we be sure they're immune?
อ๋อ
พี่ก็ศูนย์ ไม่ไม่ผมจะไม่เล่นอาวุธตีใกล้เพราะว่าเดี๋ยวโดนเพื่อนยิง
ลุยดีครับ เออไอโซอี้มันยิงมั่วหรือเปล่าเนี่ย
บอดมา อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ใครอย่างนั้นซอมบี้นี่
ชึ่งเข้าให้ เอ้ย
บีไฮบีไฮอยู
บี่ไฮอยู่บีไฮอยู่โอ้ย
เอ็ม จี เอ จี
บีไฮอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บีไฮอยู่บีบีไฮอยู่
เหี้ยมันลุมเก่งจังเลย
<laughs> อุ้ยอืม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 เอาเหรอ อืมอืม มึงมานี่มึงมานี่อืม
Why you shoot me
Why do you shoot me?
เอาไงเรื่อยเรื่อยเรื่อยเอาไปเรื่อย เว็บอีกไป
First aid kit over here.
เฟิร์สเอดคิดอ่ะ
ลุยแล้วครับ ลุยวิทย์ลุยวิทย์
ตรงนี้ก็ไม่ยานะ เว็บมาอยู่ตรงนี้แสดงว่าอยู่ข้างหน้านู่น
น่าจะใช่
โกดังข้างหน้านู่น ได้มีดมาเชเต้มาแล้ว ไม่กลัว ไม่กลัว
เอาดี
ฮัลโหลเด๋ ฮัลโหลเด๋
มั่วแล้วยิงมั่วแล้วตอนนี้
เฮ้ย hunter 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 กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว เฮ้ยเอ้ากูนึกว่าตายกัน
โอ้ย
เอ้าทำไมเพื่อนเขาไม่มา
นั่นน่ะดิ
จ็อกกี้ ขอโทษเพื่อนเอเจกูตีจ็อกกี้ไปบล็อกให้มันเอง
ชักกี้ อย่ายิงรถหนึ่ง
มีใครอยากลองของไหม
เอ้ยใจเย็น โอ้ย
ไปดู เอ้า
โอ้
เอเจยิงรถว่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ปืนลั่น
ไหน
ปืนลั่น ปืนมันลั่น โอ้ยอุฟังหลุดเลย
แตกเลยแตกเลย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้
เอาเอาเลย
กูตายแต่ตรงนี้เลย
ดึงเพื่อน Come on come on come on กูดึงก่อนซอมบี้
กมอนช่วยด้วย รอดได้ไงวะ
เฮ้ยเสียงเสียงมีคนวิ่งมา
ใครวิ่งมาวะ
ไปนะ ใครวะเสียงใครวะ
เสียงใคร
เสียงวิบอยู่เนี่ยในโกดังเนี่ย
วิทย์เหรอ
ร้องไห้ในโกดังอ่ะ
อุ้ยทำไมวิทย์มันร้องแปลกๆวะ
แล้วใครกรีดวะ สตาร์ทเรื่อย น้องกูลงไป กูลงไปใช้เข็มฉีดยา เวนเอ้ย ไปแล้วอะดรีนาลีน คุ้มจริงๆเลย
<laughs> ทำไมนนท์นนท์โดนคนเดียวเลย
คุ้มจริงๆเลย <laughs> ใช้ของแต่ละอย่าง ลูกซองของแมว
อืม
ใครมายิงบอท เพื่อนยิงกูทำไมปล่อยกูตายไปเลย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวก็ไปตาย
โอ้ยวิทย์กรีดใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่ ลูกโม่ ให้
ชัวร์เลย
ลูกซองอ่ะยิงหวานหวานไป
อืม
ตรงนี้มี ยานะครับใครที่ไม่มียา คุณเอเจครับ เอายาไปครับ
เอาละ
นี้ทำไมเข้าไปในบ้านเด้อ
ปล่อยกู
ปิดปิด อยู่ปิดอยู่พอแล้ว
เปิดเปิดทำไม เปิดทำไมมันพังกำแพงเลย
ไอ้ไอ้อยู่ข้างบนระวัง hunter เด้อจ็อกกี้วิ่งมาแล้ว
Boomer Boomer บูมโอ้ย Charger Charger
เฮ้ย จัดกูแน่เดี๋ยวกูยืนอยู่บนโต๊ะ
ลุงบิวโดนลุม
ไปเปิดเครื่องไอ้นั่นดิไปเปิดเครื่องนั่น
ไปดิ เฮ้ย Spitter
มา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 สองคนมาสอง
กำลังไปกำลังไป เฮ้ย
นี่ สตาร์ท
เฮ้ย นี่แน่
เลโก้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  มันจ็อกกี้เลย สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท มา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 ต่อต่อ
โดนจ็อกกี้แล้ว โดนจ็อกกี้แล้ว
To the next generator!
เฮ้ย มันตามกันมาแล้วครับ เอาละครับ
อ่าเพื่อนโดน Hunter แล้ว
เอาละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เจโดน Hunter
Oh no
มีระเบิดป่ะระเบิดป่ะ
Oh no ไม่มีเลย
ที่หายแล้ว
Oh oh
เจมนี่ก่อนเจ
เจ๊ไปเร็ว ตามอยู่ ไป เจ โอ้เจ
จ็อกกี้จ็อกกี้แย่แล้ว
จ็อกกี้
ไอ้เจล้มแล้ว
คุ้มกันหน่อย
เอาฮิวให้
คุ้มกันหน่อย
ใครมันกรีดวะ
ใครกรีดอยู่งั้นน่ะ เฮ้ย Charger Charger เอ้ย
เออมึงยิงโดนกูด้วย
เอ้ย
กูตายแทนเลยทีนี้
แดงเหมือนกันเลย
เลือด เลือดหนึ่งเลยโดนลูกซองของ
เอาแล้ว เอาแล้วไง
จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้มันเผา
จ็อกกี้อยู่ชั้นบน
นี่ไงเว็บอยู่ตรงนี้ไง
ปล่อยวิทย์ไปปล่อยวิทย์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเลือดน้อย ตอนเรียนตอนเรียนถึงวิทย์
โอ้ย
มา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 
ไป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 เฮ้ย
วิทย์อยู่ไหนวะตัด
โอ้ ช่วยด้วย โอ้
ทุกคนครับเพื่อนกูนะครับทุกคนครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ทุกคนครับช่วย
ช่วยด้วย
ช่วยกูด้วยช่วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กูด้วย ช่วยกูด้วย
มัวแล้ว ช่วยกูด้วยช่วยด้วย
ช่วยกูด้วย
I hope I don't
ช่วยกูด้วย
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย เฮ้ย กูติด
Thanks.
เฮ้ยเป็นไง การล่อวิบอย่างอัจฉริยะ
โอ้ย ขอยาหน่อย ไม่มียา
ไม่มีแล้วไปแล้วข้างหน้าก็จะผ่านด่านแล้วไป
ไปไปลุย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 
สงสารไม่เปิด
I need healing.
เอาไอ้เจ๊มา ใครมันกรีดวะเนี่ย
เออ
เฮ้ย วิ่งบนน้ำวิ่งบนน้ำเพื่อเร็ว
กระแสน้ำไหลผ่าน จะแตกจะแตกจะแตก
เร็ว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  ระวังโดนนั่นโดน
เฮ้ยช่วยด้วยติดติดช่วยด้วย เฮ้ยจะล้มจะล้มจะล้ม
ตายได้ครับผมมีเครื่องปั๊มหัวใจ
โอ้ เอ้ยสกาขอสกาแล้วกันงี้ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้าวิบไปไง จะ <laughs> วิบยังไงวะ ไหนวะ ใครโดนวะ
โซอี้โดน
ใครโดนทุบได้ปะ ไหนซูอี้อยู่ไหน
เอ้า เฮ้ยไปไกลแล้วอะโซอี้เรียบร้อย
ซูอี้ตายไหน ไม่เห็นออร่าซูอี้
นู่นเลยไปไกลนู่นเลย เออ
วิบยังไม่ตาย
ปล่อยวิทย์ไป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 
ซูอี้อยู่ไหนศพซูอี้อยู่ไหน
นี่นี่ทางนี้
นี่ที่มันไปไกลจังวะ เดี๋ยวปั๊มหัวใจโซอี้เจอแล้ว ช็อตไหนนะโซอี้ ไม่ต้องปั๊มดีกว่าเปลือง
เข้ามาแล้วมันมาแล้ว จ็อกกี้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 
ไปแล้วออกไปแล้วเดี๋ยวโซอี้
ไปแล้วนี่ ต่อยกูให้เข้ามาไม่เข้ามาแล้ว
ที่ตายหน้าบ้าน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาสวย เออ วู้
โซอี้ แอล โอ แอล
เออ